สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ โดยวันนี้เนี่ยทางเกมได้มีกิจกรรมรวมพลฮีโร่โบนัสรีเทิร์นล็อกอินเว็บลุ้นรางวัลมาให้กันด้วยนะทุกคน ซึ่งของรางวัลเนี่ยคือมีเยอะมาก แต่ของรางวัลที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือตั๋วดำทั้งหมด สิบ ใบนะทุกคน ตั๋วดำที่ว่าไม่ใช่ตั๋วตัวละครด้วยนะ แต่เป็นตั๋วอาวุธ สิบ ใบทุกคน คือแบบอื้อหือช่วงนี้เกมใจป้ำมากนะ เออก็สมกับการที่ซีซั่นสามกำลังมานั่นเองนะ หรือว่าจะมียูทูบเบอร์ชื่อดังกลับมาเล่นหรือเปล่านะ เออแจกเยอะขนาดนี้ก็ไม่แน่เนาะ ก็ต้องรอติดตามนะคน โดยเงื่อนไขที่ทางเกมบอกไว้เนี่ยก็คือต้องเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ล็อกอินมาทั้งหมด สิบสี่ วันขึ้นไปนะ ซึ่งจากที่ผมไปดูคนอื่นมาเนี่ยปรากฏว่าคนที่เล่นทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถล็อกอินรับของรางวัลได้ด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะ โดยวิธีรับของรางวัลเนี่ยก็คือเราเข้ามาที่เพจ One Punch Man The Strongest ก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เลื่อนหาโพสต์นี้นะเนี่ยโพสต์นี้ เสร็จปุ๊บเนี่ยให้ไปตามลิงก์นี้นะคน อันนี้จะเป็นลิงก์ของเว็บทางเกมนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยจะมาที่ลิงก์นี้ก่อน แล้วก็รอเวลา ห้า วินาทีเนี่ย หรือจะกดปุ่มนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็เข้าเว็บของทางเกมเองนะ อ่ะผมก็รอให้ดูนะ เห็นปะอันนี้ก็คือเป็นเว็บของทางเกมแล้วนะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาที่ตรงนี้นะทุกคน ไอคอนรูปสมาชิกนะ กดเข้าไปเนี่ยเสร็จปุ๊บเราก็กดล็อกอินนะ พอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดที่ไอคอนรูปสมาชิกอีกรอบหนึ่งนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกเซิร์ฟเวอร์ว่าของรางวัลที่เราจะรับเนี่ยคืออยู่เซิร์ฟเวอร์ไหน ซึ่งหลายคนที่มีหลายเซิร์ฟเวอร์เล่นหลายตัวเนี่ยก็สามารถรับได้ทุกตัวเลยนะ อย่างผมเนี่ยก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่ สามสิบสี่ นะทุกคน เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาเลือกชื่อตัวละครตรงนี้นะ ซึ่งผมมีตัวเดียวอยู่แล้วแหละก็คือเกมใจร้าย อ่ะไปครับผม แต่ว่ารอบนี้เกมใจดีจริงนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็กด confirm binding ไปเลยนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เราก็คือทำการล็อกอินแล้วก็ทำการเชื่อมตัวละครที่จะรับของรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะกดให้ดูอีกทีนึงเนี่ยก็จะบอกเลยว่าตัวที่กำลังรับของรางวัลอยู่จะอยู่เซิร์ฟเวอร์ สามสิบสี่ ชื่อว่าเกมใจร้ายนั่นเองนะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ returning gift นะ อ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กด claim now อ่ะเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็คือรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเกมให้ดูว่าเราได้รับจริงหรือเปล่านะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เปิดเกมแล้วนะ แล้วผมเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่รับเมื่อกี้ก็คือเซิร์ฟเวอร์ สามสิบสี่ นะทุกคน มาดูกันว่าผมจะได้ของรางวัลจริงหรือเปล่า เออ แล้วบอกเลยนะว่าที่ผมพูดไปเนี่ยผมยังไม่รวมของรางวัลในโซนอื่นๆอีกนะ อันนั้นคือแค่โซนแบบ return นะทุกคน ก็คือผู้เล่นที่กลับมาเล่นนั่นเอง แต่จริงๆเนี่ยมีของรางวัลในโซนอื่นด้วย เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูก่อนว่ามันรับได้จริงๆ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่าต่อนะคน บอกเลยว่าอื้อหือช่วงนี้เกมใจป้ำจริงนะ ผมแปลกใจมากเลยว่าเฮ้ยนี่เซิร์ฟไทยจริงไหมเนี่ยทำไมแจกเยอะขนาดนี้อ่ะคือต้อนรับซีซั่นสามหรือว่ามีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่า หรือว่าจะมียูทูบเบอร์ดังกลับมาเล่นจริงๆหรือเปล่า ถึงได้แจกแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวขนาดนี้ทุกคน ผมบอกเลยนะว่าอันเนี้ยห้ามพลาดนะ แล้วผมบอกเลยว่าสายฟรีบางคนอาจจะรู้สึกแปลกๆ เพราะว่าเป็นสายฟรีที่ได้เงินเติมฟรีก็ด้วย เออ มีนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดู เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนว่ามันได้จริงๆนะคน ครับผมท่านทัตสึมากิครับผม หวังว่าจะมีตัวระดับ ยู อาร์ บวกกลับมาด้วยนะสำหรับทัตสึมากินะ เออไม่เอาไม่เอาแบบ costume แบบฟูบุกินะนะผมรับไม่ได้จริงๆ อ่ะมาครับผมได้เปล่าสาม สอง หนึ่ง โอเคครับผมมาดูโอ้โหจดหมายขึ้นแปดซองทุกคนจดหมายแปดซองไปครับผม ปึ๊บ เรียบร้อยทุกคนได้จริงด้วยนะนี่เห็นปะนี่สองร้อยเพชรห้าหมื่นโกโอ้โหแล้วก็นี่เลยหลากหลายเลยคนใช้ได้ตั๋วอัญเชิญพิเศษอาวุธสิบใบนะทุกคนแล้วก็มีนี้ด้วยอะไรเนี่ยหลังเปิดรับการรูปร่างถาวรเกลุกันชูฟสุดขีดพริพิกซันเนอร์สุดไม่ใช่สุดขีดอ๋อใช่ใช่ทุกคนอ่ะลองเปิดดูเลยกันอ่ะผมรับก่อนโอ้โหเรียบร้อยทุกคนคืออย่างแจ่มนะอย่างแจ่มเลยอ่ะลองมาครับผมลองใช้เลยกันนะเมื่อกี้ เฮ้ยมีคนได้กาโร่โหรีบนะเราอะรีบอะโอเคอันนี้ก็เป็นรูปร่างเกลิกาชูปเนาะแบบ เอส อาร์ บวกอันนี้ก็ เอส อาร์ บวกกาโร่ เอส อาร์ บวกโอ้โห สุดยอดผมเอาอะไรดีเนี่ยผมเลือกไม่ได้เลยเนี่ยเอออันเนี้ยกาโร่ก็ดีภูริไม่เอาอยู่แล้วอ่ะแต่ตัวเนี้ยผมก็อืมก็ก็ดีเหมือนกันนะแต่กาโร่ประเทศกว่าเอาไว้เลือกทีหลังละกันเนาะอันนี้ผมมาเปิดให้ดูว่าเฮ้ยได้จริงนะคนได้จริงๆนะลองไปเล่นกันดูนะเออได้จริงนะอ่ะเดี๋ยวผมกลับไปที่หน้า Google ก่อนละกันนะ โอเคทุกคนกลับมาที่หน้า Google กันต่อนะนี่ก็คือรับของรางวัลตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมมันมีตรงนี้นะทุกคนคือ Pre-registration Reward อะไรก็ไม่รู้แหละอ่านแบบ อ่าตรงเนี้ยมันจะมีอยู่นะว่าคนที่มาล็อกอินเนี่ยรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่เท่าไหร่กี่คนกี่คนเนี่ยรับของรางวัลกันไปเลยนะซึ่งตรงเนี้ยเราแค่มารอนะว่าแบบเฮ้ยมีคนมาครบยังอะไรแบบนี้ซึ่งอันไหนครบแล้วเนี่ยเราก็กดรับได้เลยนะนี่ผมรับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าในเกมเนี่ยได้หรือเปล่านะกลับมาที่กันในเกมต่อนะทุกคนซึ่งก็มาดูในจดหมายได้ทุกคนเห็นปะเฮ้ยได้โอ้โหสุดจริงคือได้แบบสุดจริงทุกคนมันได้จริงทุกคนโอ้โหแจกเยอะมากนะคนเฮ้ยอย่าลืมไปเล่นกันนะอันนี้อันเมื่อกี้เนี่ยคือโซนแรกนะทุกคนก็คือรอคนล็อกอินครบเดี๋ยวมันจะมีอันนึงทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูโอเคทุกคนกลับมาที่ Google กันต่อนะตรงนี้คือรับให้ดูเลยนะว่าตรงเนี้ยเราก็รับได้เหมือนกันเออตรงนี้เราก็รับได้เหมือนกันเก็ตไหมอ่าแล้วโซนสุดท้ายคือ Surprise Draw นะทุกคนอันนี้คือมากด tap draw เพื่อลุ้นของรางวัลต่างๆนะซึ่งตรงเนี้ยก็ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูว่าจะได้จริงหรือเปล่าอ่ะ tap อีกทีนึง tap ไม่ได้เพราะว่าโควต้าหมดแล้วอ่ะเราก็กดอะไรสักอย่างเอ่อ daily sharing อ่ะ to complete กด copy link ไปแชร์ไปทุกคนแชร์ให้เพื่อนเพื่อรับของรางวัลอ่าแต่ละ player เนี่ยสามารถแชร์ได้สูงสุดสองครั้งต่อวันนะอ่ะเดี๋ยวผมลองลองลองทำดูซิว่ามันได้อะไรยังไงนะโอเคทุกคนผมลองแชร์นะปรากฏว่าน่าจะต้องแชร์ให้เขาแบบกดลิงก์ไปกดสมัครแล้วก็กดเล่นเกมถึงจะได้นะซึ่งผมเนี่ยไม่มีเนาะอ่าเพราะฉะนั้นผมก็กดแชร์ไม่ได้แต่ว่าสำหรับใครที่มีเพื่อนหรือมีหลาย ไอ ดี มีอะไรยังไงเนี่ยสามารถกดแชร์ได้นะและตรงเนี้ยมันก็จะได้รับเพิ่มนั่นเองนะทุกคนซึ่งรับฟรีได้สูงสุดเนี่ยก็น่าจะสองครั้งนะเนี่ยเห็นปะ up to สอง time เนี่ยเห็นปะเออก็น่าจะรับได้สูงสุดสองครั้งแล้วก็น่าจะกดได้อีกนะซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปิดเกมดูว่าเฮ้ยได้จริงเปล่าเมื่อกี้ผมสุ่มได้โกใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะมาทุกคนอันนี้ผมก็มาลองกดจดหมายดูนะว่าได้จริงเปล่าเฮ้ยได้จริงทุกคน เก้ เก้าเก้าเก้า โกนะ เออ ก็คือได้จริงนะคน ซึ่งเมื่อกี้มีของรางวัลนอกจากโกด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดกลับไปดูอีกทีนึงก่อนนะ อ่ะทุกคนก็กลับมาที่หน้ารางวัลนะ แสดงว่าไอ้ของรางวัลตรงเนี้ยเรามีสิทธิ์ได้หมดเลยนะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบเจ็ด หรือว่าแบงค์คูปองส้ม แปดสิบแปด แบงค์อะไรพวกเนี้ยคือมีโอกาสได้ด้วยนะคน ซึ่งเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก ไม่นึกว่าเกมจะแจกหนักแจกเต็มแบบขนาดนี้ เออ ไม่ ไม่นึกจริงนะ ซึ่งเมื่อกี้ผมลองไปเปิดใน Facebook ด้วยมีคนได้อันนี้มาแล้วด้วยนะ คือเป็นอะไรที่แบบเวอร์มาก เฮ้ย แจกขนาดนี้เลยเหรอ ผมว่าสายฟรีบางคนต้องแบบรู้สึกแปลกๆแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นสายฟรีแล้วกดได้แบงค์ส้มอ่ะ จะใช้ไหม คือเราได้มาฟรีๆไงประเด็น ได้มาฟรีๆ ถ้าเป็นสายฟรีก็สายฟรีก็ได้มาฟรีก็ใช้ได้ถูกไหม แต่ถ้าสมมุติเป็น เป็นสายฟรีที่คิดว่าจะไม่ใช้แบงค์ส้มเลย หมายความว่าจะไม่ใช้เงินไม่ว่าจะได้จากฟรีช่องทางต่างๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ซื้อ แต่ส่วนตัวผมมองว่าสายฟรีหมายความว่าเราไม่เสียเงิน ถ้าสมมุติทางเกมแจกเงินฟรีเราก็ใช้ได้นะ เออ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่นี้ก็แล้วแต่สายใครสายมันเนาะ คือบางคนก็อยากจะโชว์ไงว่าเฮ้ยเราใช้ศูนย์แบงค์อะไรแบบนั้นก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่านิยามคำว่าสายฟรีของแต่ละคนเป็นยังไง แต่เอาเป็นว่ากิจกรรมเนี่ยคือแจกหนักแจกจัดเต็มจริงๆทุกคน มีทั้งหมด สาม อันเนี่ยมากดรับด้วยนะ อย่าลืมมารับนะ นอกจากของรางวัลจาก สาม เมนูแล้วเนี่ย จริงๆมีตรงนี้ด้วยคนก็คือรูปนาฬิกากดไปเนี่ยมันจะมีของรางวัลให้กดรับอยู่นะ ซึ่งเมื่อกี้ผมกดรับหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เลยขึ้นว่ารับแล้วนั่นเอง สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็อย่าลืมมากดรับตรงนี้กันด้วยนะ อันนี้ผมก็สอนหมดแล้วเนาะ เพราะเนี่ยวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผน หวังอะไรก็เป็นตามที่หวังนะ แต่ถ้าอะไรๆก็ไม่ไปใจเนี่ยก็ถือว่าซวยทั้งหมดละกัน แล้วถ้ามีความคิดเห็นหรือไอเดียอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน